เรานั่งอยู่นี่ รู้ลมหายใจ หลุดไปคิด วิญญาณไปตั้งอยู่นี่แล้ว แทนที่จะมาตั้งอยู่ที่ลม ไปตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว และถ้าอารมณ์ยังมีอยู่เนี่ยความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณก็ย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว นะพระองค์บอกว่าการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ตรงนี้ตรัสไว้สามนัยยะ นัยยะนี้คือการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระองค์บอกว่าณติการน้อมไปย่อมมี นะ เวลาเราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย มันจะมีการน้อมไป นะ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระองค์บอกว่า นามรูปัสสะอวักกันติ นามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วนะ นามรูปัสสะก็คือนามรูปอวักกันติก็คือเกิดขึ้นปรากฏขึ้น อันนี้คือสามนัยยะ